10 พระเหรียญเกจิดัง จังหวัดพิจิตร 1 เหรียญพระมหาทินวัดคลองคะเชนตำบลคลองคะเชนอำเภอเมืองพิจิตรปีจัดสร้างไม่ทราบแน่ชัด 2. เหรียญเสมาหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนนตำบลสำนักขุนเนนอำเภอดงเจริญจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2480 3. เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพิษวัดขมังตำบลขมังอำเภอเมืองพิจิตรจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2488 4. เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานตำบลบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเลจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2450 ถึง 2460 5. เหรียญหลวงพ่อวัดหงส์ตำบลย่านยาวอำเภอเมืองพิจิตรจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2519 6. เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างตำบลป่าคำอำเภอเมืองพิจิตรจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2496 7. เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ยิ้มวัดท่าหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิจิตรจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2472 8. เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อน้อยวัดคงคารามตำบลบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเลจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2470 9. เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแวววัดคลองคูตำบลปากทางอำเภอเมืองพิจิตรจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2513 10. เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อโปร่งวัดคลองคะเชนตำบลคลองคะเชนอำเภอเมืองพิจิตรจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2492 ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ